วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่ นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่ง และทางวิ่งเส้นที่สาม ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารจาก สี่สิบห้า ล้านคนต่อปีเป็น หกสิบ ล้านคนต่อปี ช่วยบรรเทาความแออัดของผู้โดยสารและปริมาณเที่ยวบินที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิให้มีความพร้อมในการรองรับการเติบโตของการเดินทางทางอากาศในอนาคต โดยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาประดิษฐานที่ป้ายชื่ออาคาร อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่งเป็นโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะที่สอง เริ่มเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแบบจำลองท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเต็มรูปแบบอาทิ นิทรรศการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำบริเวณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด และพระปรีชาสามารถด้านการบิน รวมถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อการบินไทย กระทรวงคมนาคมจัดแสดงนโยบายและโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมที่ครอบคลุมทั้งทางบกทางน้ำทางรางและทางอากาศ นิทรรศการของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนที่บอกเล่าการดำเนินกิจการท่าอากาศยานไทย หก แห่ง ได้แก่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานดอนเมือง ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ท่าอากาศยานหาดใหญ่ ท่าอากาศยานภูเก็ต และท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นท่าอากาศยานหลักของประเทศไทย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานชื่อว่าสุวรรณภูมิ อันมีความหมายว่าแผ่นดินทอง และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์อาคารผู้โดยสารเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบันมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งทางอากาศของประเทศ เชื่อมโยงประเทศไทยกับจุดหมายปลายทางทั่วทุกมุมโลก นำมาซึ่งการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวของประเทศ